สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ครับหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะหลาย ๆ คนครับที่วางแผนว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง แต่คิดไม่ออกครับว่าจะตั้งธุรกิจอะไร มีหลาย ๆ คนก็ให้ข้อสังเกตว่าทำไมล่ะถึงไม่เริ่มมองที่ธุรกิจแฟรนไชส์ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเรียกได้ว่าเป็น 2 กูรูของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณกฤษ กาญจนบัตรนะครับจากทางคาแลก 68 นะครับ และก็คุณธีรภพจากทางโชคดีติ่มซำครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับคุณฟิลครับสวัสดีครับ
โดยรวมแล้วตอนนี้ภาพรวมของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
ขอเริ่มต้นที่คุณ
ธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการอัตราการเติบโตในปี
ครับ
2011 นะครับก็คือประมาณ
ครับ
17%
ครับ
นะครับโดยมีมูลค่าทั้งหมดใน160 พันล้านบาทนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับมีจำนวน
อืม
outlet ทั้งหมดเนี่ยนะครับถึงประมาณ 40,000 กว่าสาขา
40,000ครับ
นะครับล้านสาขาแล้วก็มีการสร้างงานเนี่ยในกลุ่มของแฟรนไชส์ได้ถึง 200,000 คนเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ในธุรกิจของแฟรนไชส์เนี่ยในบ้านเรานะครับจากการศึกษานะครับ ก็จะพบว่ามีแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ทั้งหมด
ครับ
514 รายนะครับแต่จะเป็นกิจการของคนไทยอยู่ประมาณ 480 นะครับกิจการส่วนที่เหลือก็จะเป็นของต่างประเทศนะครับซึ่งเราจะ มีแฟรนไชส์ไทยเนี่ยที่เปิดอยู่ก็ประมาณ 26,900 กว่าสาขา
ครับ
นะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งในจากการสำรวจแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าประมาณ 45% นะครับ 40-45% เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ที่ทำในเรื่องของธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่ม
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องยกให้กับร้านสะดวกซื้อที่ค่อนข้างมีสาขากว่า 7,000 สาขานะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจเพราะว่าอัตราการประกอบธุรกิจและไม่ประสบความสำเร็จนะครับจากเดิมเนี่ย
ครับ
ที่เปิดไปแล้วต้องปิดไปเนี่ยประมาณ 20% แต่ในปี
ครับ
2011 เนี่ยมีการปิดตัวลงเพียงแค่ 12% ก็เรียกว่าแฟรนไชส์ในบ้านเราเนี่ยมีมาตรฐานและมีระบบการจัดการที่ดีขึ้นทำให้โอกาสของความอยู่รอดของธุรกิจเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยครับ
อะไรเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้แฟรนไชส์เหล่านี้เขาไม่ประสบความสำเร็จครับที่บอกมีการปิดตัวลง
หลายอย่างครับปัจจัยของการทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆต้องเรียนในตรงว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับการเป็นแฟรนไชส์ซอร์เลือกแฟรนไชส์ซอร์ที่ดีนะครับก็มีส่วนทำให้แฟรนไชส์ซีประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่การที่มีแฟรนไชส์ซอร์ที่ดีแต่มีแฟรนไชส์ซีที่ไม่ดี
แฟรนไชส์ซอร์คือ
ก็คือผู้ขาย
ผู้ขาย
นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นั้นๆนะครับ
เจ้าของแบรนด์นั้นและแฟรนไชส์ซีก็คือ
แฟรนไชส์ซีก็คือผู้ที่เดินเข้ามาซื้อมาเลือกซื้อครับ
ผมสมมติคุณ A มาซื้อแฟรนไชส์ต่อคนนี้ก็จะเป็นแฟรนไชส์ซี
ก็จะเป็นแฟรนไชส์ซี
ครับ
นะครับดังนั้นในตัวของอันดับแรกก็ต้องยกความดีความชอบให้กับแฟรนไชส์ซอร์ก่อนแฟรนไชส์ซอร์ก็ต้องมีระบบมีการจัดการมีการทำเรื่องของแบรนด์กระบวนการต่างๆเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมีประสบความสำเร็จมีผลกำไร
ครับ
นะครับส่วนแฟรนไชส์ซีเนี่ยก็ต้องมีใจรักนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยต้องเรียนโดยตรงว่าบางทีการที่มีเงินอย่างเดียวเนี่ยแล้วเดินเข้ามาลงทุนเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้คือแต่ต้องมีใจมีความมุ่งมั่น
ครับ
มีพลังหรือกำลังที่จะลงมาทำธุรกิจนะครับแล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ อืมเมื่อกี้พูดถึงว่าเกือบจะ 50%เป็นอาหารและเครื่องดื่มผมขอมาในทางของคุณธีรภพบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อุตสาหกรรมแฟรนไชส์แบบอาหารและเครื่องดื่มตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่คุณกิตได้เรียนไว้ฮะก็คือภาพรวมก็คือมีการโตขึ้นนะฮะและความรู้ความเข้าใจของ
ครับ ครับ
ผู้ที่จะลงทุนเป็นแฟรนไชส์ซีเนี่ยเทียบกับเมื่อหลาย ๆ ปีก่อนเนี่ยจะมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะฮะในระบบแฟรนไชส์นะครับและความสนใจในธุรกิจ ที่อยากจะทำธุรกิจนะครับแล้วก็สนใจแฟรนไชส์เนี่ยก็สังเกตจากการที่มีenquiry เข้ามาที่บริษัทเราก็จะมีเข้ามาทุกวันวันละ1ราย2รายที่จะสอบถามนะครับแล้วก็ในแต่ละเดือนก็จะมีคนเข้ามาฟัง Opening House ของเราอยู่เรื่อยๆครับ
หมายความว่าสมัยก่อนคนไม่ได้เข้าใจมากขนาดนี้เหรอครับมันยากมากเลยแหละครับในการที่จะสมมติว่าผมเป็นแฟรนไชส์ซีผมอยากจะขอแฟรนไชส์สักหนึ่งอย่าง
คือคนโดยทั่วไปเนี่ยในแต่ก่อนอาจจะคิดว่าแฟรนไชส์มาถึงถ้าเป็นแฟรนไชส์แล้ว
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะทุกอย่างถูกเซตไว้ง่ายที่สุดแล้วก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน
อืม
100% นะครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องของแฟรนไชส์เนี่ย มันจะต้องมีระบบหลายๆอย่างนะครับซึ่งทางแฟรนไชส์ซอร์ต้องจัดขึ้นแล้วก็ทางแฟรนไชส์ซีก็ต้องมีความเข้าใจว่าเรายินดีที่จะทำตามระบบที่เขาได้วางไว้อันนั้นเป็นสำคัญด้วยครับ
สมมุติว่าแฟรนไชส์ซีท่านหนึ่งคุณ A อยากจะสนใจโชคดีติ่มซำอยากจะไปเปิดโชคดีติ่มซำเขาต้องเริ่มต้นยังไงก่อนครับ
ครับ ต้องเริ่มจากการติดต่อกันนะครับแล้วก็เราจะ
ครับ
brief ให้ฟังคร่าวๆถึง ธุรกิจของเรานะฮะถ้าเขายังมีความสนใจต่อนะครับก็จะต้องเขียนใบสมัครเข้ามานะครับทางเราก็จะตรวจดูจากใบสมัครแล้วก็
อืม อืม
ตรวจเช็คอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เชิญเข้ามาสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับแล้วก็อธิบายแผนการลงทุนทุกอย่างให้รับทราบนะครับแล้วก็โอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้างมีความเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม อืม ครับ อืม
นะครับถ้าหลังจากรับทราบแล้วยังมีความเรามีความประสงค์ว่ายังอยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะครับก็ถึงขั้นตอนหนึ่งพิจารณาเรื่องของพิจารณาสัญญา location นะครับ location แล้วก็สัญญาครับ
อืม อืมก็ต้องพิจารณาทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดในแง่ของธุรกิจบริการบ้างคาแลกเป็นธุรกิจล้างรถถูกต้องไหมครับครับ
ครับ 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 เราเป็นธุรกิจที่ให้บริการเกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็คือเรื่องของการล้างรถขัดเคลือบสีซักเบาะพรมนะครับซึ่งในตัวของ
ครับ
Carlac 68เนี่ยเรามีแบรนด์อยู่ทั้งหมด2แบรนด์ก็คือแบรนด์แรกก็คือ
ครับ
Molicare by Carlac 68นะครับแล้วก็มีศูนย์บริการที่ได้เป็น
ครับ
Carlac 68นะครับในรูปแบบของแฟรนไชส์เดิมอยู่นะครับซึ่งในคนที่อยากจะเดินเข้ามาทำธุรกิจก็ต้องมีหัวใจในการทำธุรกิจทั้งหมด3ประการ
ครับ ครับ
นะครับประการแรกก็คือ S ตัวแรกก็คือ Service Mind
อืม
นะครับคนที่จะทำธุรกิจในธุรกิจ Car Care และประสบความสำเร็จคือต้องมีใจรักบริการอยากจะทำอาชีพบริการโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
กับอันที่ 2 คือตัว M นะครับก็คือมี money นะครับต้องมีเงินลงทุนมาจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งในการที่จะทำในรูปแบบของแฟรนไชส์
ครับ
ล้างรถ car care เนี่ยนะครับหรือขัดเคลือบสีของ Molycare by Car 68เนี่ยก็จะต้องมีเงินลงทุนประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเงินไม่เพียงพอหรือไม่ถึงตามที่เราได้ตกลงกันไว้นั้น ทางบริษัทก็จะมีการร่วมกับในการสถาบันการเงินนะครับในการยื่นกู้ให้นะครับในส่วนนั้น
ครับ
ส่วนอันที่ 3 ก็คือ L ก็คือ location นะครับ location ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเราก็จะต้องใช้ location หรือพื้นที่ประมาณ 150 ตารางเมตร
อืม
ขึ้นไปนะครับซึ่งในส่วนนี้ไม่ว่าท่านจะมีที่หรือไม่มีที่ทางบริษัทก็จะมีทีมงานที่เข้าไปสำรวจพื้นที่นั้นได้
อื
ครับ
ม อะไรครับสมมติว่าผมเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งผมกำลังมองอยู่แล้วผมบอกว่าเฮ้อทำไมผมถึงต้องไปซื้อแฟรนไชส์ทำไมผมถึงไม่ทำเองเลย
ครับคำตอบแรกก็คือว่าการที่จะทำธุรกิจเนี่ยและประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากการทำแบบไม่รู้
ครับ
ลองผิดลองถูกผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งสัก3ปี5ปีก็อาจจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเรียนรัดนะครับเหมือนวันนี้อยากจะเป็นมาม่าสำเร็จรูปนะครับเปิดมาแล้วชิมได้เลยกินได้เลยเนี่ยนะครับมันก็
ครับ อืม ครับ ชิมได้เลยใส่น้ำร้อนปุ๊บอร่อยเลย
ครับมันมั่นใจเลยนะครับดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยในระบบกลไกที่คุณธีรภพ
ครับ ครับ
เรียนให้ทราบเนี่ยก็คือในระบบแฟรนไชส์มันมีกระบวนการอยู่ตั้งแต่เรื่องของการ recruit คนการหาคนเข้ามานะครับรวมถึงเรื่องของการวาง layout สถานที่นะครับแล้วมองดูใน criteria ต่างๆรวมถึงสำคัญก็สุดก็คือเรื่องของระบบของการฝึกอบรม
ครับ
เพราะต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าคนไม่เคยเป็นเลยไม่เคยทำธุรกิจ car care เลยแล้วกระโดดเข้ามาทำ
ครับ
car care มันไม่ใช่มีแค่กระมังถังน้ำแล้วฟองน้ำก้อนหนึ่งแล้วล้างรถได้
ไม่ใช่ก็เหมือนกับของทางโชคดีติ่มซำก็ไม่ใช่ว่าแค่มีเตานึ่งก็สามารถทำได้
ใช่ ใช่ครับ ครับครับซึ่งในส่วนนี้เองเราจึงบอกว่าในการเรียนรู้ในระบบแฟรนไชส์นั้นมันเป็นส่วนของการลดความ
อืม
failure rate ก็คือลดความผิดหวังหรือความสูญเสียได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำแฟรนไชส์แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้เข้าใจนะครับ
อ๋อ อืมก็หมายความว่าอาจจะได้ know how know why จากทาง
ครับ
franchisor
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็จะได้ศึกษาสิ่งนี้แล้วก็เอามาทำ
ใช่ครับ
ครับคือก่อนที่
อืม
ธุรกิจจะเป็นแฟรนไชส์ได้เนี่ยนะครับก็อย่างน้อยก็จะเขาก็ต้องมีร้านต้นแบบที่ทำมาแล้วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีร้านสาขาสัก 2-3 สาขาเป็นตัวอย่างให้ดูใช่ไหมครับเป็นอย่างน้อยครับซึ่ง ถ้าธุรกิจที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จนะฮะในระดับหนึ่งนะครับทางแฟรนไชส์ซีก็จะต้องพิจารณาได้ว่า
อือฮึ
น่าสนใจที่จะทำหรือเปล่านะครับ
อืม ทาง Carlac กับทางโชคดีเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งใน2ธุรกิจเป็นทั้ง2ธุรกิจเลยเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนเราเคยมีกระแสแฟรนไชส์ดังมากในประเทศไทยอะไรที่ทำให้กระแสช่วงนั้นมันเหมือนกับว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ
ครับ ในส่วนตัวเรามองว่าเรื่องของความเข้าใจนะครับเพราะว่าต้องเรียนโดยตรงว่าคำว่าแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็น
อืม ครับ
ศาสตร์อันหนึ่งที่มาจาก อเมริกานะครับมาจากทางด้านไม่ใช่ประเทศไทยนะครับซึ่งการที่เขาจะเข้าใจว่าการลงทุนแฟรนไชส์จะต้องมีค่าจ่ายค่าแฟรนไชส์จ่าย
ครับ ครับ
royalty จ่าย marketing บางทีความเข้าใจของเรา
ครับ
คลาดเคลื่อนนะครับดังนั้นในวันนี้อย่างที่บอกก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจของคนมากขึ้นเข้าใจว่าอ๋อแฟรนไชส์คือการลงทุนนะครับโดยที่ซื้อระบบโน้ตฮาวระบบกลไกของเขาเข้ามาดังนั้นวันนี้มันก็เลยเริ่ม
อืม ครับ ครับ
ตื่นตัวมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเติบโตไปตามอายุและเวลาของมันครับ
อืม อื ม
คือยุคที่ผ่านมาที่ช่วงที่กระแสบูมๆแล้วก็
ครับ
มันจะเกิด บางกลุ่มธุรกิจที่แฝงตัวเข้ามาเป็นแฟรนไชส์นะครับแล้วก็ทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดนะครับดูเผินๆเหมือนกับ
ครับ เหมือนแฟรนไชส์
ลงทุนแชร์ลูกโซ่อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
อ๋อใกล้ๆอ๋อเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยก็มีแบบนี้
ครับผมฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ฮะทำให้คนทั่วไปได้เข้าใจผิดครับ
ครับ แล้วก็มีความกลัวขึ้นมาเกิดกระแสความกลัวขึ้นมา
ครับ
ครับ
อืม แฟรนไชส์เนี่ยผมมองว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากหลายๆอย่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีคู่แข่งขันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นร้านยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศก็ดีแฟรนไชส์ที่เป็นสัญชาติไทยเนี่ยเราปรับตัวเพื่อที่จะสู้กับคู่แข่งต่างประเทศหรือว่าเจ้าใหญ่ๆยังไงครับ
ครับ ครับ ครับคือในตัวของแฟรนไชส์ในประเทศไทยเนี่ยต้องเรียนโดยตรงว่าเรายังเป็น
ครับ
SME อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็แฟรนไชส์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับต้องเรียนโดยตรงว่าในตัวของประเทศไทยเนี่ยโชคดีได้รับการ พัฒนาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ครับ
ซึ่งเขาจะมีหลักสูตรเรื่องของ B2B หรือเรื่องของการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการสู่
อืม ครับ
เป็นแฟรนไชส์มืออาชีพนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติมความรู้เข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยเติบโตที่ดีขึ้นและพัฒนาขึ้นแต่ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยในตัวของแฟรนไชส์ไทยเนี่ยสามารถแข่งขันกับแฟรนไชส์ในต่างประเทศได้ไหมผมบอกว่าแข่งได้นะครับสังเกตเท่าที่เราเห็นนะครับเราไปในภูมิภาคในใกล้ๆกันกับประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามต้องเรียนโดยตรงว่าวันนี้เรามีแฟรนไชส์ไทยเนี่ย
ครับ
เดินออกจากประเทศไทยไปเปิดในประเทศดังกล่าวค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
นะครับซึ่งแล้วเราก็และผลประกอบการในต่างประเทศนั้นก็เรียกว่าดีเลย
อืม
นะครับและได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะครับดังนั้นเราจึงบอกว่าประเทศไทยเนี่ยในระบบแฟรนไชส์ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนหรือไม่ได้เลวร้ายกว่าแฟรนไชส์ที่มาจากต่างประเทศแต่เพียงแค่ว่าการขยับตัวหรือการ
ครับ ครับ
move ตัวเองให้ขึ้นไปในอีก step level หนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะเหตุผลของ
ครับ
SME บ้านเราเนี่ยมันเรียกว่ามันต้องใช้เงินทุนนะฮะ
ครับ
มันต้องใช้เงินทุนใช้ความพร้อมการพัฒนาขึ้นไปแต่แฟรนไชส์ในต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยมันจะมาแบบแฟรนไชส์แบบยักษ์ใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าทุกๆ moment เลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของธุรกิจโรงแรมนะครับก็จะมี chain เข้ามาเยอะแยะเลยหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำศูนย์เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆนะจากสวีเดนก็เข้ามาทีนึงแบบ
ครับ ใหญ่มาก
ปึ้งเลยนะฮะ
หลักเป็นพันล้านหมื่นล้านเลย
ซึ่ง Impact จริงๆนะครับดังนั้นเราจึงบอกว่าวันนี้ถ้าแฟรนไชส์ไทยของเราเองเนี่ยไม่ปรับตัว
ครับ
นะครับไม่พัฒนาเรื่องระบบการจัดการในบ้านให้ดีขึ้นไม่มีการสร้าง Networking หรือเครือข่ายที่เพิ่มมากขึ้นผมเชื่อว่าในอนาคตถูกกลืนได้เลยครับ
ถูกกลืนได้เลย
ได้ครับ
ครับ คุณธีรภพมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ในส่วนนี้ผมคิดว่าเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแฟรนไชส์ซอร์นะฮะเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับ ทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะไปพัฒนาต่อนะครับอย่างของโชคดีติ่มซำเราก็จะมี core value ของเราว่า
ครับ
ความสำเร็จของแฟรนไชส์ซีเนี่ยคือความสำเร็จของเรา
อ
นะครับเพราะฉะนั้นืทุกคนก็ต้องตื่นมาก็ต้องคิดว่าทำยังไงให้แฟรนไชส์ซีถึงจะค้าขายได้ดีมีกำไรนะครับแล้วเราก็ถึงจะเป็นลูกต่อเนื่องได้
ม อืม เราก็ต้องรุกต่อเนื่องครับเมื่อกี้นะครับเราได้เริ่มเกริ่นถึงเริ่มประเด็นที่ว่าการก้าวต่อไปครับของแฟรนไชส์ที่
ครับผม
originate นะครับหรือว่ามีแม่แบบจากประเทศไทยและกับแผนการที่จะรุกไปต่อในต่างประเทศช่วงหน้าครับเราจะมาเจาะลึกว่าแฟรนไชส์ไทยไปต่างประเทศจะเป็นอย่างไรสำหรับตอนนี้พักครู่เดียวครับ